Dipping out of big cities like a ponzu. It's a fast life. It's
น้อง Lisa ช่วยด้วย โอ้โห ลงแล้ว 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 3 2 1
Make your favorite singer wanna rap, baby la la.
โอ้โห มันเหลือเกิน มันเหลือเกิน
Paris city that girls miss.
โอ้
Dipping out of big cities like a ponzu. It's a fast life. It's
<laughs> โอเค โอ้ยมันเหลือเกินสำหรับ Lisa นะฮะที่เพิ่งออก MV มานะครับแหมดังไปทั่วโลกเลยนะครับความหมายนี่ก็ลึกซึ้งเหลือเกินนะครับ จนแปลไม่ออกเลยทีเดียว ต้องไปอ่านที่เขาแปลนะครับ มาเราพูดถึง Lisa มากไปแล้วเดี๋ยวขอสวัสดีก่อน สวัสดีครับ ผมชาญ AP Techlife นะครับ วันนี้ก็เปิดตัวด้วย MV ของ Lisa นะครับ ก็เห็นเขาเล่นกันเยอะนะฮะเอามาเล่นบ้างนะฮะก็นะครับสวยงามนะครับแล้วก็เป็นคนดังนั่นเองนะครับนะรายได้อื้อซ่ามหาศาลสัญญาณอะไรวะเนี่ยนะครับ เราจะรวยแบบ Lisa ให้ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะไปเทรดหาเงินกันดีกว่านะครับ เมื่อเราไม่เป็นนักร้องเราก็ต้องหาเงินด้วยวิธีอื่นนะครับ มากด Lisa ลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้มาที่สัญญาณกันเลยดีกว่านะครับ
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
สัญญาณตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เรียกว่า Predator นะครับ สัญญาณ Predator ตัวนี้นะครับเป็นสัญญาณ 1 นาที โอ้โห เสียงดังเหลือเกิน สัญญาณ 1 นาทีนะครับที่เอาไว้ใช้ในการเทรด binary option นั่นเองนะครับ ซึ่งง่ายๆเลยนะครับ วิธีการใช้งานก็คือสัญญาณชี้ลงกดลง สัญญาณชี้ขึ้นกดขึ้นนะครับ จบภายใน 1 นาทีนะครับ หรือว่าทบไม้ก็คือ 3 นาทีนั่นเองรู้เรื่องเลยนะครับ วิธีการเข้าสัญญาณมีหลากหลายรูปแบบนะครับ เราสามารถกดได้เลยหรือว่าวิเคราะห์ก่อนนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าก่อนเข้าต้องวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกสัญญาณที่จะทำกำไรให้เราได้นะฮะบางทีอาจจะมีเสียวๆหรือว่าอาจจะมี stop loss อะไรบ้างนะครับ ยังไงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ดูแท่งที่มี volume แท่งที่มีความ sideway สวยงามนะครับ แล้วก็สามารถไปต่อได้อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ present ก่อนนะครับ สามารถสแกน QR Code กลางหน้าจอหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้ากลุ่มนะครับแล้วขอแอดมินประจำกลุ่มว่าขอใช้สิทธิ์นะใช้ sigzy ฟรีนะครับ1นาทีนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถที่จะทดลองใช้งานได้เลยนะครับ ระบบอันนี้คือเราไม่ได้ให้แค่มานั่งใช้ทดลองนะครับ คุณสามารถเอาไปใช้ส่วนตัวได้เลยนะครับ เพียงทำตามเงื่อนไขดีๆของเรานั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเราสามารถเข้าได้ไหมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปส่อง EU ก่อน EU ตอนนี้นะครับ <clears throat> ตอนนี้ EU มันลงนะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ EU มันลงจริงๆอ่ะนะครับ เส้น EMA นี่ผมใช้คือ EMA 25 นะครับ ถ้ามันลงอย่างนี้ มีแนวโน้มว่าก็พอกดได้ เพราะว่ามันอยู่ใต้เส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ กดให้ดูก่อน step แรกนะฮะ ใส่เงินเข้าไปก่อนนะครับ หมายแรก500นะครับดูเวลาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว sample ก่อนเดี๋ยวเข้ามาสอนแท่งเทียนอีกที3 2 1 ป้ายนะครับ ตอนนี้ครับเรากดลงไปก่อนเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอดูว่าไม้นี้จะ win หรือเปล่านะครับ EMA 25เนี่ยครับเหมือนกับเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับถ้ามันกราฟมันวิ่งอยู่บนเส้นเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่อแล้วกราฟวิ่งอยู่ใต้เส้นมีแนวโน้มว่ามันจะลงต่อนะครับ มาตรงนี้นะครับมันมีแรงขึ้นมานะครับแล้วมันก็มาชน EMA นะครับแล้วมันก็ลงมานะครับ มีแนวโน้มว่าจริงๆมีแนวโน้มว่าอาจจะขึ้นแหละนะครับเดี๋ยวผมมากดให้ดูนะฮะอย่างน้อยถ้ามันมาชน EMA ก็อาจจะเด้งลงก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราใส่ราคาเตรียมไม้ทบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าระบบของเราเนี่ยคือทบ3ไม้นะครับเดี๋ยวขอไปส่อง EG ก่อนสิสวยไหม EG EG ก็สวยนะเนี่ยนะครับ EG สวยนะเดี๋ยวผมขอเปิดเป็น 4 ช่องก่อน EG เดี๋ยวผมเซตเงิน EG ไว้ก่อนนะเผื่อกดนะ EG สวย อันนี้ต้องทบละ เกือบไม่ทันเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวรอราคาดีก่อน นะครับโอ้ EG ผมกดไม่ทัน ไปแล้วเนี่ยสวยเลยเฮ้ยมันขึ้นมามันย่อขึ้นมานะ ตอนนี้เข้า2คู่เลยนะครับรอดู EG ลงไปแล้วนะครับ EG สวยงามนะครับมาเดี๋ยวลุ้น EU ก่อนนะครับ ดู EU ก่อนมัน E ทั้งคู่นะขอให้ลงทั้งคู่เลยนะครับ นะครับระบบของเราคือต้องทบ2ไม้3ไม้ก่อนนะครับไม้แรกไม่วินไม่เป็นไรนะฮะ เราให้โอกาสไม้2ไม้3ด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมกดคู่เลยนะฮะเดี๋ยวลองดูตายแล้วจะวินไหมเนี่ยเดี๋ยวขอ ทำให้พร้อมก่อนนะฮะกระสุนให้พร้อมนะครับ อันนี้นะครับถ้าทบไม้3ก็ต้องใส่ 3,000 เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนนี้เหลืออีก10 กว่าวินะฮะ น้อง lisa ช่วยด้วยครับน้อง lisa ช่วยด้วยนะครับน้อง lisa ช่วยด้วยโอ้โหลงแล้วลงแล้วลงแล้ว3 2 1เดียวโอ้โหผมวิน2ตัวพร้อมกันเลยสุดยอดเลยนะครับตอนนี้กี่วินาทีแล้วเนี่ยอัดมาแป๊บเดียวเองนะครับวินไป2คู่นะครับเมื่อกี้อ่ะคู่นี้ นะครับผมใส่ไป500อ๋อจริงๆเนี่ยตรงนี้ผมกดเบิ้ลไปนะเนี่ยนะครับผมนึกว่าผมใส่อยู่500นะที่ไหนได้ผมกรอกเป็น1,000แล้วนะผมไปกด2ทีเลยกลายเป็นใส่ 2,000 เลยนะฮะโอ้โหก็วินสวยๆเลยกำไรมาประมาณ 1,200 นะครับตัวนี้ก็กำไร400กว่าบาทเลยโอ้โหตอนนี้ก็คือกำไรมา 1,600 แล้วแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีเลยมั้งเนี่ยที่กดมาเนี่ยนะฮะโอ้โหเรียบร้อยนะครับเปิดดีลใหม่เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้ามีอีกผมจะกดอีกนะครับแต่ตอนนี้เรียกว่าได้มาเท่าไหร่นะ พันปลายๆแล้วเนี่ยก็แทบจะเรียกว่า นะครับ ถึงเป้าของแต่ละคนแล้วนะครับมาอธิบายก่อนนะครับว่า Indicator ที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ EMA 25 ตัวนี้นะวิธีการเซตมาที่ตรงนี้ตัวชี้วัด มาที่ moving average เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนตรงนี้เป็น 25 ตรงนี้เป็น EMA ตรงนี้ก็เซตสีตามสะดวก เซตขนาดกดเลือกใช้นะครับ เสร็จก็จะได้ EMA ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ส่วน parabolic SAR จุดๆเนี่ยนะครับ เซตอย่างนี้นะครับ ตัวชี้วัดนะครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับ para นะครับ แล้วไปที่นี่เลยนะฮะ ตรงนี้ กดเลือกใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เรียบร้อยครับ เราได้จุดมาแล้วนะครับ ความหมายของ เส้น EMA นะครับ ก็คืออธิบายแล้วเนาะ ก็คือถ้ามันอยู่ใต้เส้นคือมีแนวโน้มว่ามันจะลงต่อ ถ้ามันอยู่บนเส้นมีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาตัดข้ามฝั่งมีแนวโน้มว่าถ้ามันปิดราคาข้ามมาได้ มีสิทธิ์ว่ามันจะลงต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามันปิดขึ้นมาได้ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ parabolic SAR นะครับ เป็นแบบก็บอกแนวโน้มเหมือนกันนะฮะ ถ้า parabolic SAR อยู่ข้างบนนะครับ แท่งมันก็จะวิ่งลง ถ้า parabolic SAR อยู่ข้างล่าง กราฟมันก็จะวิ่งขึ้นนะครับ ก็เพื่อให้เรารู้นะครับว่ามันจะไปเทรนไหนนะ เพื่อจะมั่นใจในการกดนั่นเองนะครับ มาไปดู EG ดีกว่า EG สวยไหมนะครับ EG นะฮะEG นะครับ EG ถ้าปิดไม่ทะลุไม่กดนะครับ อันนี้เป็นทรงขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าสวยนะ ถ้าปิดไม่ทะลุจะไม่กดนะครับ ลองดูครับอันนี้นะครับ เห็นไหมมันลงแล้ว มันลงก็ไม่สวยแล้ว อันนี้ดูลงนิดเดียวเนาะดูไม่ค่อยตรงด้วย ถ้าสมมุติว่าซิกมันมาแล้วไม่ค่อยตรง อันนี้ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับรอทางทีมงาน Sigzy แก้ไขก่อนก็จะดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีกราฟไม่ตรงเนี่ยเราไปฝืนกดเนี่ยมันก็ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เงินทุนเรานะฮะ ตอนนี้โอ้โหแต่ว่ามันจะวินนะเนี่ยนะครับ โอกาสในการที่จะสมมุติว่ามันปิดแท่งนี้เกินเนี่ยนะครับ อยู่เหนือเส้นได้มีสิทธิ์ว่าแท่งต่อไปจะขึ้นนะครับ ประมาณนี้วิธีการดูนะครับ อันนี้ก็คือผมเทรดปิดไปแล้วนะครับ2ไม้นะฮะสวยๆนะครับ ใครดูเทคนิคแล้วชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามานะครับสแกน QR Code กลางหน้าจอนะครับ แล้วก็ทักแอดมินมาได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเรามีทีมงานโค้ชไลฟ์เยอะแยะมากมายหลายท่านเลยนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยค่าตัวของแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะฮะเขามาไลฟ์ด้วยใจนะครับให้ทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาศึกษากันนะครับ มาตรงนี้สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวขออีกไม้หนึ่งนะตรงนี้นะ ถ้ามันทะลุขึ้นมานี่กดเลยนะฮะ5 4 3 2 โอเค สวยๆครับแท่งนี้นะครับ นะพอมันทะลุขึ้นมานะครับ parabolic SAR มาอยู่ข้างล่างแล้วโอ้โหอันนี้นี่ แทบจะแบบเรียกว่าเยี่ยมเลยนะครับ แล้วทรงนี่ไม่ใช่เป็นขาลงมากมายนะมันกระดกกระดกขึ้นด้วยนะ มีโอกาสว่ามันจะขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ดูแล้วก็ไม่มีแนวต้านอะไรเท่าไหร่นะแนวต้านได้อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ซึ่งอยู่ไกลพอสมควร ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นไปยาวๆครับขึ้นไปยาวๆนะครับ มีโอกาสว่าจะ win สูงนะครับไม้นี้ แต่ถ้าเกิดยังไงเราต้องเตรียมทบไว้ก่อนนะฮะ เตรียมไม้ไว้ก่อนนะครับ อย่ามัวแต่ นะฮะฝันหวานนะครับ <laughs> เราต้องดูความชัวร์นะฮะ ถ้าทบก็ต้องทบ ถ้าทบอย่างน้อยผมว่ามาชน EMA ตรงนี้แล้วมันก็เด้งขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะดูทรงแล้วเนี่ย มันมีความเด้งขึ้นสูง กด new ไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้รอดูนะฮะ นับถอยหลังกันดีกว่านะครับ 5 4 3 2 1 โอ้เยี่ยมนะครับ 425.95 ครับ สุดยอดไหมนะครับ เทรดไปแล้ว 3 ไม้นะครับ ไม่ถึง 15 นาทีเลยนะครับ เรียบร้อยเรากำไรกันไปเท่าไหร่เนี่ย 2,000 กว่าแล้วนะครับ โอ้โห เจ๋งสุดๆนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ ถ้าคุณสนใจนะฮะ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ น้อง lisa ก็ช่วยคุณไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณสนใจนะครับ พวกเราช่วยคุณได้ครับ คุณเข้ามานะครับ กด เนี่ยสแกน QR Code กลางหน้าจอแล้วก็กดนะครับ เข้ากลุ่มมานะครับ แล้วก็มาทักแอดมินนะครับ ขอใช้สิทธิ์ ขอใช้สัญญาณฟรีทำตามเงื่อนไขนะครับ สมัครโบรกนะฮะ แล้วก็สมัครเติมเงินเรียบร้อยนะครับ คุณก็ใช้สัญญาณฟรีได้เลยนะครับ สัญญาณมีทุกวันนะครับ มีตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็มีนะครับเทรด OTC นั่นเองนะครับ สามารถใช้งานได้ OTC ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคือ over the counter นะครับ คือเป็นกราฟที่อยู่นอกตลาดนะครับ ทางโบรกเนี่ยเอามาเปิดให้ใช้นะครับ อาจจะเป็นกราฟเก่าไม่รู้ช่วงเวลาไหนของปีไหนนะครับ เพราะว่ามันมี forex อันนี้มาหลายสิบปีแล้วเนาะเขาก็อาจจะไปดึงมาช่วงหนึ่งแล้วก็มา run ให้เราดูเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่า Sigzy นะครับช่วยให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วก็มีทีมงานคอยสอนคัดกรองต่างๆนะครับ ว่าให้คุณทำยังไงบ้างถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ Sigzy เป็นผู้นำในการทำสัญญาณแบบนี้นะครับ มีหลายค่ายที่จะมาเลียนแบบเรา แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ เราเป็นผู้นำยังไงก็นำอยู่แล้วนะฮะคนที่ตามก็คือตามอย่างเดียวนะครับ ไม่มีทางที่จะนำได้แน่นอนนะครับ เพราะของเราเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่หลายหมื่นคนนะครับ นะอย่าลืมครับคุณต้องเป็นส่วนหนึ่งของเราให้ได้นะครับ อย่าลืมสแกน QR Code และทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับเราวันนี้เทรดไป3ไม้แล้วอิ่มๆแล้วนะฮะไปดีกว่าไปกับน้อง lisa ไปดูต่อนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And